โดยโดย จะได้ตอบ
เออปิดเครื่องแล้วบ่แล้วก็บัดนี้กดปุ่มเพิ่มเสียงกับลดเสียงค้างไว้ในมือถือเจ้ากดค้างไว้นะแล้วก็เชื่อมสายเข้าไป แป๊บนึงจะพาเชื่อมนะ อ่าวันนี้กดเชื่อมใหม่กดค้างไว้เลยเดี๋ยวนี้จะพาปล่อยคอยบอกปล่อยปล่อย
โดยโดย
เชื่อมแล้วบ่
น่าเสียบแล้วเด้อ
โอเคเชื่อมเลย เออบัดนี้ว่างบัดนี้ รอ
โดยว่างแล้ว
เออรอรอบัดนี้เฮ็ดหยังมัน มันยังเออเลยอยู่นะเนี่ยอย่าพลาดเด้อ รอแป๊บหนึ่ง โอเคมันกำลังติดตั้งไดรเวอร์ คอมจะซ่าลีเน็ต โอเครอรอ เออน่าจะผ่านมัน เออโอเคผ่านแบบนี้ ถอดสายออกแล้วก็เปิดมือถือขึ้นมาใหม่
โดย
อันนี้ข้อมูลบ่หายลองเบิ่งว่าข้อมูลมันหายบ่ ข้อยยังรู้จักว่ามันหายบ่ ถอดออกแล้วเปิดใหม่เบิ่ง
มันเปิดขึ้นเองเลยเลย
เออเปิดได้เองแล้วก็โอเคเพราะเราบ่ได้ถอดแบตมัน มันมีหน้าบีบดาต้าขึ้นมาบ่
โดยแม่แหละ
โอเครอแป๊บหนึ่งมันบ่ได้ล้างเครื่องแต่มันวิบแต่รหัสผ่านซื่อๆว่ามันผ่านบ่ ถ้ามันผ่านก็จะปิดโปรแกรมไปเพราะว่ามันต้องรอคนอื่น บ่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่เชื่อมต่อเน็ตก่อนหรือว่ากดโค้ดก็ได้ในหน้าจอกดกลับไปก่อนก็จะบอกกดโค้ดมัน กดไปเลยกดไปเลยกดกลับไปพุ่นกลับไปที่หน้าหลักมัน โทรฉุกเฉินนั่นไปอีกไปอีกกลับไปอีก <coughs> กลับไปอีก กลับไปเลยกลับไปเลย กลับไปอีก โทรฉุกเฉินนั่นโทรฉุกเฉินนั่น ดอกจันสี่เหลี่ยม แปดหนึ่งสาม สี่เหลี่ยม โทรออก โอเค ผ่าน <coughs> เมื่อระบบโปรแกรมปลดเมื่อเราเออมือถือจะปลดปิดอะไรได้นี่
โดยโดยไอ้ตรงนี้มันเสียหายไหมได้
โอเคโอเค